สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัชนนท์แสงเงินชั้นปวช 3/1 วันนี้ผมจะมาตรวจสอบมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ขั้นตอนแรก มาปรับย่านมิเตอร์ไปที่คูณ1โอห์ม แล้วตรวจสอบ ศูนย์ครับ เซตศูนย์ของมิเตอร์ แล้วมาตรวจสอบทุ่นอะมิเตอร์นะครับ ตรวจสอบขดลวด โรเตอร์มีการรั่วไหลของลมกาวหรือไม่ครับ ไม่มีการรั่วไหลครับ ใช้งานได้ปกติครับ มาตรวจสอบ ซี่ คอมมิวเตอร์ ว่ามีการต่อเนื่องหรือไม่ครับ
กินใช่เหรอ
มีการต่อเนื่องกันครับ แสดงว่าใช้งานได้ปกติครับ มาตรวจสอบฟิวส์คอยล์ครับ ใช้งานได้ปกติครับ ตรวจสอบขดลวดมีการรั่วไหลของลมกาวหรือไม่ครับ ไม่มีการรั่วไหลนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ มาตรวจสอบแปลงถ่านกันครับ อันนี้คือ ขั้วบวกขั้วบวกครับ อันนี้ขั้วลบขั้วลบ มาตรวจสอบกันครับ
รอดีรออะไรอ่ะ
ใช้งานปกติครับ แต่ใช้งานไม่ได้นอกจาก
ครับตรงยังไม่มาใช่ไหมเจ็ด
ขดลวดขาดออกจากฟิวส์คอยล์ครับ ขาดออกจากฟิวส์คอยล์ มาตรวจสอบโซลินอยด์ครับ หน้า contact แตะกันหรือไม่ครับ
ขายเข้าไปใน ส่ง
หน้า contact แตะกันอยู่ครับ ใช้งานได้ปกติครับ ครับขอบคุณมากครับ